หุ้นเด่น
อ่าหุ้นเด่นวันนี้ประจำวันที่
นะครับ
ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ วันนี้เราเลือกคนที่ โดนผลกระทบแหละ แต่ว่ากระทบน้อยนะคะ ก็จะเป็นโอสถสภานะคะ OSP นะคะกำไรในไตรมาสสองของเขานะคะ
ใช่ ครับ
ก็โดนผลกระทบเพราะว่า รายได้ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยคืออยู่ในประเทศนะคะ
อืม
แล้วก็เล่านิดนึงตัว Energy Drink ภาพรวมตลาดเครื่องดื่มชูกำลังในช่วงไตรมาสสองลดลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ของในไตรมาสหนึ่งลดลงไปประมาณหลักแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ คิว สอง เนี่ยลงเยอะขึ้น ลงเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าผู้ประกอบการทุกรายเนี่ยคิดว่ายอดขายของในประเทศเนี่ยลงอยู่แล้วรวมถึงคาราบาวด้วยนะคะ แต่ของโอสถสภาเนี่ยตัวเลข Market Share ค่ะ ขยับขึ้นนิดนึงจาก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ total ทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า ภายใต้ภาวะตลาดที่ไม่ดีเนี่ยแหละ นั่นหมายถึงว่าโอสถสภารายได้ของตัวเครื่องดื่มชูกำลังของในประเทศเนี่ยลงเหมือนกัน แต่น่าจะลงน้อยกว่ามูลค่าตลาดโดยรวมนะคะ
ครับผม
แล้วก็ตัว personal care ก็ปรับลงเหมือนกัน personal care ตัว personal care ของเขาเนี่ยก็จะมี Baby Mile
อืม
นะคะ มี twelve plus แบบนี้ค่ะ ก็คือย่อลงเหมือนกัน มีนาเนี่ยเติบโตได้ดีเลย เพราะเป็นช่วงแบบกำลังล็อกดาวน์คนตุนของพอดี พอมา คิว สอง ของที่ซื้อไปยังใช้ไม่หมด เพราะนั้น คิว สอง ก็ใช้ของเก่าอยู่ก็เลยซื้อน้อยลงนะคะก็ได้รับผลกระทบ
ครับ อืม
พม่าก็เจอโควิดเหมือนกัน ของเขาเนี่ยจะมีธุรกิจตัวธุรกิจหลักอยู่ในไทย แล้วก็มีที่พม่าก็จะเป็นรองจากไทยนะคะ พม่าเนี่ยก็เจอโควิดเหมือนบ้านเราล็อกดาวน์เหมือนกัน เพราะนั้นก็กระทบกำลังซื้อบ้างนะคะ ในแง่รายได้ในไตรมาสสองเนี่ยเราคาดของโอสถสภาจะลดลงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ แต่ถ้าดูเป็นกำไรเนี่ยกำไรสุทธินะคะ Q on Q ลดลงแน่นอน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโควิดก็ลง เพราะว่าเป็น seasonal นะคะ แต่ว่า year on year เนี่ยเราคาดว่าจะโตได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ปีที่แล้วมีรายการพิเศษ ไตรมาสที่แล้วก็มีรายการพิเศษ ถ้าถอดออกนะคะ ตัวกำไรปกติบรรทัดบนขึ้นมาตัว non profit นะคะ ก็ลดลงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ year on year คาดลงนิดหน่อยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
กว่านะคะ ทีนี้เรามองว่า คิว สอง เป็น bottom นะผลกระทบโควิด แล้วก็ seasonal ด้วย
อืม
พอมา คิว สาม ค่ะ คิดว่ากำไรเนี่ยจะกลับมาฟื้นดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อันแรกเลยคือโควิดก็ค่อยๆ คลี่คลายไปหลังจากที่เรากลับมา reopen กันนะคะ อันที่สอง เขามี capacity ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวในส่วนของลายเครื่องดื่มนะคะ
ครับ
ซึ่งเข้ามาได้เร็วกว่าคาด ตอนแรกเรานึกว่าจะเข้ามาประมาณสักแบบกลางๆ คิว สาม สรุปว่าเดือนมิถุนายนเข้ามาแล้วนะคะช่วงสุดท้ายของในไตรมาสสองเข้ามาแล้วไปเพิ่มที่
อืม
C-Vitt ก่อนเลย เพราะว่า demand C-Vitt เนี่ยยังดีขึ้น ในไตรมาสสองยอดขายที่เห็นลงเนี่ยค่ะ C-Vitt เป็นคนเดียวเลยมั้งที่โตได้นะคะ
ครับ
แล้วก็กำลังการผลิตใหม่เนี่ยเข้ามาแล้ว คิดว่า คิว สาม เนี่ยก็จะฟื้นได้ดีมากขึ้น Excitag ภาษีสัมปทานมิตรตัว Functional Drink ที่ลดให้จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ถ้าใครมีน้ำผลไม้ผสม
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะอันนี้ก็ลดให้ก็
อืม
effective แล้วตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะโอสถสภาก็จะได้ประโยชน์ด้วยในส่วนของ
ครับผม
C-Vitt ตัวนี้เลยนะคะ ตัว margin ก็น่าจะดีขึ้น
ครับ
ก็จะเป็นตั้งแต่ในไตรมาสสามเป็นต้นไปเช่นเดียวกัน เพราะนั้นก็เรายังมองว่าครึ่งปีหลังกำไรจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะกำไรปีนี้คาดโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ราคาเป้าหมายให้ไว้ตามเดิมค่ะ สี่สิบหก บาท
ครับผมโอเคนะครับก็เป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่เราชอบด้วยนะ
ชอบด้วยใช่
ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยว
ค่ะ